ช่วยกันขนลงเร็ว ตอนนี้ก็เริ่มทยอยซื้ออาหารมาในค่ายนะคะ อัน คุณนิด ตอนนี้นะคะก็ทีมงานคุณครูก็กำลังเตรียมที่อาบน้ำให้เด็กนะคะ
นั่นเดี๋ยวกูกระเบื้อง
ที่อาบน้ำให้กับพี่น้องนะคะ
อย่าปูอย่าปูอาจารย์รักษาอย่าง
ค่ะ อันนี้เขาก็สิบ่ได้ล้างติย่า
ล้างสะอาดได้อันนี้
เขาสิบ่ได้ล้างคือกันทีนี้
อันนี้สะอาดอยู่
ยังก็
เอ่อ
ล้างเรียบร้อยก็นะ
ถัง
เออล้างน้ำเปล่าซื้อกับพ่อพ่อ
ไม่ถังไหม
โอ้ถังเดียวดูสิล้างดอก
สะอาดอยู่
จ้า
เพราะว่าเฮาล้างไปใช้งานมันยังสะอาดอยู่นะ
แม่ก็ต้องเอาน้ำเปล่าล้าง
เฮา เราจะแช่พวกเนื้อนะของเฮาแต่ว่าของใส่น้ำกินเฮาสั่งมาจากไทยแลนด์ใส่มาสั่งมาจากร้าน อันนี้เขาสั่งมาแช่เนื้อแช่พวกเนื้อพวกหยัง เพราะว่ามันมี โอ้ ตอนนี้นะคะก็ ล้างสะอาดเรียบร้อยสำหรับพื้นที่ที่จะ ทำอาหารนะคะ เตรียมความพร้อมในการที่จะประกอบอาหารส่วนเยอะๆนะคะ อ่า
อาจารย์เอาไปใช้จ้า
อ่า นี่เลยนะคะ ทีมงานก็กำลังเตรียมงานเตรียม ล้างถังที่จะที่อาบน้ำว้าว ที่อาบน้ำทำเสร็จเรียบร้อย อุ้ยปล่อยถ่ายรูปให้บ่ละนี่ย่า
ถ่ายถ่ายอยู่
ที่
ถ่ายตอนผมเห็นครับ
เออ นั่นแหละ ก็ถ่ายรูปงานด้วยนะคะป้าเปียกก็ถ่าย ขอไปลง YouTube เนี่ยได้นี่ <laughs> ถ่ายคลิปนี่ แต่ว่าพี่ปอยถ่ายงานให้ไหม <laughs> โอ้โห
ล้างอันล้างแผล
จ้ะ แต่แต่ถ้วยเฮายังบ่ลงมาแม่นบ่ถ้วยของโครงการอ๋อ
ย่างย่าง
อันนั้น
เกี่ยทั้งนี้แล้วก่อน
จ้ะ
เอาไปดังในกิโล
อืม
จะได้แห้ง
โอ้ มีสแลนมาแล้วที่อาบน้ำ ไอ้นั่นอยู่หันเด้อย่าเห็นบ่ เครื่องอาบน้ำ
แค่ไหนเร็วมันขับ
อันนี้นะคะก็ ว้าว ก็เตรียมทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ เตรียม ล้างหม้อล้างถ้วยล้างจานล้างอะไรนะคะ เพราะว่าคงจะล้างพรุ่งนี้ไม่ทันแน่ๆนะคะ ต้องทำให้เสร็จวันนี้แหละนะคะสำหรับ อ่า ข้างในยังไม่ดูเลยข้างในแล้วหรือบ่ยะ ของในบท
เรียบร้อยแล้ว
ที่
เรียบร้อย
โอ้ ดูเรียบร้อยแล้ว มันจะสิกลางดนตรีออกเว้ยพันทำน้องนุว่าแจ็คได้ซื้อหรือได้ซ่อมบ่ แม่ว่าให้ซื้อใหม่เลยบ่ให้ซ่อมมันสิบ่ทัน เออตอนแม่ย่างไปเบิ่งทางในแล้วก็ไปตลาดอีกก็ได้ย่า โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยกันช่วยกัน ครอบครัว ผู้ผู้ ร่วมรับใช้หรือทีมอาสารับใช้คริสตจักรของเรานะคะ แล้วก็เป็นคุณครู ด้วยนะคะ ของโครงการพัฒนาเด็ก อ่ะ โอ้ ตรงนี้สแลนก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเป็นที่อาบน้ำของ ผู้ชายนะคะ จะอาบน้ำฝั่งทางนี้ เอ่อ ถังน้ำแล้วก็เครื่องอาบน้ำเตรียมพร้อมแล้วนะคะ สบู่ยาสีฟันแชมพูอะไรเรียบร้อยนะคะแต่